เกาะฮาชิมะ Hashima Island อยู่นอกชายฝั่งห่างจากเมืองนางาซากิ ประมาณ สิบห้า กิโลเมตร ในอดีตเคยรุ่งเรื่องมาก่อนและได้รับชื่อว่า Battleship Island หรือเกาะเรือรบมีความโดดเด่นเรื่องทรัพยากรถ่านหิน บริษัทมิตซูบิชิได้นำกำลังพลพนักงานเข้าไปทำอุตสาหกรรมถ่านหินบนเกาะนี้ ทางบริษัทสร้างที่พักอย่างมีมาตรฐานให้กับพนักงาน เรียกว่าเกาะนี้เจริญมากๆในช่วงปี ค.ศ. หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ และกรรมสิทธิ์ของเกาะแห่งนี้เป็นของบริษัทมิตซูบิชิแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดในปี ค.ศ. หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ เพราะทางบริษัทลงทุนซื้อเกาะไว้ทั้งหมด ก่อนที่ความนิยมในการใช้ถ่านหินจะน้อยลง เนื่องจากมีการใช้น้ำมันเข้ามาทดแทน